มาเก็บบักหอยครับพี่น้องมาเก็บบักหอยครับเบื้องบรรยากาศครับ บรรยากาศรอบๆครับนี่ครับ ค่ำแล้วครับเริ่มค่ำแล้วครับพี่น้อง เดี๋ยวพาไปเบิ่งบักหอยเชอรี่ครับ มาใส่เบ็ดน้ำนี่ครับมื้อนี้ จัดไปครับ ผลงานครับพี่น้องเต็มจะเต็มคุแล้วเครื่องคุแล้ว นี่คนตักหอยครับคนตักหอย หอยไม่มีขนครับ หอยมีเปลือก ตามไปครับมื้อนี้
โอ้ไอ้เหงือหัวกัน
บ่
นี่ดินี่
เก็บหอยเชอรี่ครับผมมาเด้อพี่น้อง
นี่ปวด
มื้ออื่นสิทำเมนูก้อย มื้อนี้คงสิทำบ่ทันแล้ว
แม่น แม่นคือกัน
แม่นบ่พูดตัวบักใหญ่หนึ่ง นี่ครับ ตัวบักเอฟเลย
สัมฝ่ามือเลย
อืมสำฝ่ามือเลยหอยอือ กำเต็มกำมือแล้วเด้อหอย <laughs> จะเต็มคุแล้วพี่น้อง เก็บหอยเชอรี่กันครับน้ำไหลๆกำลังขึ้นเลยพี่น้อง
เอาอย่าง
อืม ยินเสียงเขียดบ่ครับเสียงเขียดฮ้องแล้ว แม่นบ่
โอ้น้ำไหลเป็นเขื่อนเลยพี่น้อง
สองหน่วยสองหน่วย
ไหลเดือด
นี่ครับ
น้ำไหลเป็น
ผลงาน
เหงื่อลอยเขาเอิ้นว่าเหงื่อลอยนี่
อืมเรียบร้อยสวบปุรถเลย
เหงื่อลอยแบบบ่ถึกน้ำเลยครับ ลอยแบบบ่ถึกน้ำเลย
<laughs> ร้อยเนื้อน้ำอย่ากินเจ้าสวบเอาตีเบ็ด
นี่ครับ เห็นมัน
เห็นแล้ว เออ มือสอนครับมือสอนหอย
อือ
อือสองตัวครับจูบกันเลยครับนี่หอยจูบกันครับ
จูบกันเลยครับ สุดยอด
พี่น้องสุดยอดครับ
ไผ่โรงพยาบาลนี่เนาะ
เรียบร้อย ได้เวลาเขาตีโทรมาตัว ผลงานครับ เต็มคุแล้ว พอแล้วบาทนี้กลับกันครับ พอเจอกันคลิปใหม่นะครับเด้อ